ลูซี่เจ็ดแปดเก้าเว็บเดียวเล่นได้ไม่มีขีดจำกัดไม่มีปิดปรับปรุงมีเกมใหม่ๆมากมายไม่ต้องโยกเงิน แอดไลน์ได้ที่ แอท ลูซี่เจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ขึ้นหน้าหนึ่งที่เวียดนามซิโก้ของจริงเนี่ยฮะปั้นแข้งติดทับปาร์คฮังซอยกทีมเลยทีเดียว สื่อเวียดนามรายงานนะครับโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยไม่เพียงแต่จะพาทีมฮองอัญญาไลสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม ยึดอันดับที่หนึ่งอย่างเหนียวแน่นของ stage แรก แต่ซิโก้นะฮะก็ยังคงเป็นคนปั้นส่งผู้เล่นฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมชาติเวียดนามให้กับปาร์คฮังซออีกด้วย หลังจากโค้ชปาร์คนะครับประกาศรายชื่อสามสิบสามนักเตะคนสุดท้ายของทีมชาติเวียดนามลุยสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่ ยู เอ อี ก็ปรากฏว่ามีผู้เล่นทีมจากฮองอันไลของโค้ชซิโก้มีรายชื่อติดทีมชาติในครั้งนี้มากที่สุดถึงเจ็ดคนด้วยกันโดยแต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะตัวหลักของโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองทั้งนั้นซึ่งประกอบไปด้วยกองหลังวูวันทันเหงียนฟงฮงซุยกองกลางเหงียนตุนฮันลือซุนเสืองอาลอนโซจากเวียดนามรันมินเวียง กองหน้าเหงียนคองเฟืองเมสซี่แห่งเวียดนามเหงียนวันตวน ซึ่งโค้ชปาร์คนะครับมีคิวนำทัพดาวทองลุยฟุตบอลโลกสามเกมที่เหลืออยู่โดยวันที่เจ็ดมิถุนายนทีมชาติเวียดนามพบกับอินโดนีเซียวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนทีมชาติมาเลเซียพบกับทีมชาติเวียดนามและวันที่สิบห้ามิถุนายน ทีม ยู เอ อี พบกับทีมชาติเวียดนามท่านี้ปาร์คฮังซอนะฮะจะเรียกนักเตะทีมชาติเวียดนามเข้าแคมป์ระหว่างวันที่สิบถึงยี่สิบหกพฤษภาคมนี้ซึ่งก็มีการเก็บตัวที่เมืองหลวงฮานอยนะครับ ก็เรียกได้ว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะฮะหลังจากที่ซิโก้ไปพัฒนาลีกเวียดนามนะครับ จิตวิทยาสุดล้ำนิชิโนะใช้กลยุทธ์ดึงศักยภาพผู้เล่นไทยเห็นผลทันตา ทำเอาตามอาจารย์โนะไม่ทันกันเลยทีเดียวเมื่อก่อนหน้านี้ประกาศอีกอย่างจู่ๆเปลี่ยนใจประกาศอีกอย่างซึ่งตอนแรกมีกำหนดตัดตัวผู้เล่นชุดแรกในวันศุกร์ที่เจ็ดพฤษภาคมและช่วงเช้าวันที่แปดพฤษภาคมจะมีการประกาศรายชื่อที่เหลือจากการตัดตัวผู้เล่นอย่างเป็นทางการเพื่อนำผู้เล่นที่คัดแล้วเข้ามาผนึกกำลังกับผู้เล่นชุดที่สองที่จะเข้ามาสมทบกับทีมในวันที่สิบพฤษภาคมแต่ล่าสุดอาจารย์โนะเซอร์ไพรส์ขอเปลี่ยนแปลงว่าจะไม่มีการตัดตัวผู้เล่นชุดแรกออกจากทีมแล้วโดยให้เหตุผลว่าเพราะการซ้อมทำได้ดีอย่างมากทุกคนฉะนั้นหมายความว่าอาจารย์โนะอาจจะใช้กลยุทธ์หลักจิตวิทยาเพื่อให้ผู้เล่นทีมชาติไทยในชุดแรกเกิดการแข่งขันภายในทีมอย่างสูงสุดทำให้ผู้เล่นพยายามดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีที่จะได้เห็นฝีเท้าของผู้เล่นซึ่งอาจารย์โนะ ระบุชัดว่าหลังจากนี้จะตัดตัวผู้เล่นพร้อมกันทีเดียวกับชุดที่สองเพื่อเอาผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดไปลุยศึกฟุตบอลโลกที่ ยู เอ อี นะครับจวดพี่น้อง เปิดโฉมมือขวาคนใหม่นิชิโนะประเดิมศึกคัดบอลโลก ยู เอ อี อากิระนิชิโนะนะครับกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นอยู่ระหว่างการติวเข้มทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ เตรียมลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม เจ ที่กำลังใกล้เข้ามาโดยอากิระนิชิโนะได้เปลี่ยนมาใช้ธีรเนศยุกิทานากะเป็นมือขวาแทนประเดิมทัวร์นาเมนต์แรกที่ ยู เอ อี สำหรับทีมชาติไทยนะครับมีโปรแกรมคัดบอลโลกสามนัดที่เหลืออยู่ที่ประเทศ ยู เอ อี พบกับอินโดนีเซียในวันที่สามมิถุนายนพบกับ ยู เอ อี ในวันที่เจ็ดมิถุนายนและพบกับมาเลเซียในวันที่สิบห้ามิถุนายน ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนะครับเราอยู่อันดับที่สามลงสนามไปห้านัดมีแปดคะแนนสู้ๆไทยแลนด์ปูนปูน ธนวัฒน์พบนิชิโนะร่วมซ้อมทีมชาติไทย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกทีมชาติไทย ที่ค้าแข่งกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับว่าอาจจะติดปัญหาทางด้านการเดินทางเข้าสู่ประเทศ ยู เอ อี เนื่องจากข้อจำกัดในการเดินทางระหว่างประเทศ ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางจากประเทศอังกฤษนั่นทำให้กันธนวัฒน์อาจไม่สามารถเดินทางจากประเทศอังกฤษสู่ ยู เอ อี ได้ ซึ่งล่าสุดนะครับได้รับการเปิดเผยจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคอนเฟิร์มยืนยันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะได้พบกับอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยอย่างแน่นอนกรณีของธนวัฒน์เขาจะเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เลยนะครับตามโปรแกรมที่ทีมชาติไทยจะเดินทางไปฝึกซ้อมที่นั่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมซึ่งนั่นหมายความว่าธนวัฒน์จะได้พบกับอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พร้อมกับจะได้ร่วมฝึกซ้อมกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกก่อนที่มีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกสองทีมดังจากดินแดนตะวันออกกลางโดยนิชิโนะจะใช้สองเกมดังกล่าวในการทดสอบศักยภาพของธนวัฒน์เนื่องจากกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นยังไม่เคยเห็นฝีเท้าดาวรุ่งของเลสเตอร์ซิตี้รายนี้ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่โปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียทันทีสำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรสร้างผลงานนี้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีโดยถล่มประตูสามทีมดังของเกาะอังกฤษ พาทีมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่สอง ซึ่งธนวัฒน์เหมาคนเดียวสองประตูพาทีมถล่มเซาท์แฮมป์ตัน เจ็ดหนึ่ง โดยธนวัฒน์ยิงหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์และพาทีมบุกแบ่งแต้มอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยธนวัฒน์ทำหนึ่งประตู ธนวัฒน์ยังถูกจารึกชื่อให้เป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อบนเวทีพรีเมียร์ลีกในนัดที่เลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเวสต์แฮมยูไนเต็ดอีกด้วยนะครับโอ้โห รอวันเฉิดฉาย จับมือฝ่าวิกฤตโควิด ตุ้ยกรวิทย์ขายทุเรียนเพื่อครอบครัว แม้จะเป็นพ่อค้าแข้งแต่ในยามที่ฟุตบอลลีกไม่มีการแข่งขัน ต้องสู้เพื่อครอบครัวด้วยการประกอบอาชีพสุจริต หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าตุ้ยกรวิทย์นามวิเศษ อดีตกำลังทีมชาติไทยที่ผ่านการลงเล่นกับหลายสโมสรทั้ง พี ที ที ระยอง เอฟ ซี ศุลกากรสมุทรสงคราม เอฟ ซี ทรูแบงคอกยูไนเต็ด ชลบุรี เอฟ ซี บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และล่าสุดเป็นเมืองกาญยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเจ้าตุ้ยนะครับได้โพสต์ลงใน ไอ จี ส่วนตัวถึงการขายทุเรียน พร้อมกับข้อความว่า ออเดอร์กำลังไปถึงมือของท่านนะครับ ขอบคุณมาก โควิดเป็นเหตุเลยออกมาหาค่านมให้ลูก โดยเจ้าตัวนะครับขายตามออเดอร์ไม่ได้ขายแบบเปิดหน้าร้านที่บ้านภรรยาณอำเภออู่ทองแถวย่านบางพลานะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นทุเรียนที่รับมาจากสวนจังหวัดจันทบุรี รับประกันว่าอร่อยแน่นอน โดยเจ้าตุ้ยนะฮะมีบุตรสองคนก็คือน้องทีเจกับน้องไทก้า ก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ ขอให้ขายออกนะครับ เดี๋ยวแอดมินไปชิมมึงนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้านะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยจวดพี่น้องจวด